สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Channel Nopporn ลองไปเรื่อยครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในรายการลองไปเรื่อยรีวิวครับ ไม่ต้องแปลกใจนะหน้าทำไมมันมันแขนมันมันก็เพิ่งถ่าย TikTok เกี่ยวกับการใช้เจล <laughs> มอยเจอไรเซอร์เสร็จ <laughs> ก็เลยมารีวิวต่อเลยนะครับผม คือวันนี้สิ่งที่เราจะนำมารีวิวได้แก่ นี่ครับ ปัญหาของใครหลายๆคนนะครับกลิ่นปาก ผมก็เลยมารีวิว ยาสีฟัน นะ อันนี้เป็นยาสีฟันอะไรเนี่ย moajula นะ โทษทีมีเสียงอ่าเห็นชัดยัง moajula โฆษณาใน TikTok เยอะเหลือเกิน moajula ใช้แล้วปากหอมสดชื่น ไม่มีกลิ่นปาก ผมใช้แล้วเป็นยังไง ขอบอกตรงๆครับ ปกติผมไม่ใช้ moajula ผมใช้เดนทิสเต้ ท่านผู้ชมเห็นไหมเดนทิสเต้ที่ผมใช้เนี่ย ฟิบเลย ผมเพิ่งมีโอกาสลอง moajula ได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะ ก็ลองแปรงแทนเดนทิสเต้นี่แหละ นี่นี่นี่แปรงแล้ว คำตอบที่ได้คือ ตื่นมาตอนเช้ากลิ่นปาก เอ้ยกลิ่นปากเหมือนกันครับ ไม่แตกต่างนะ ตื่นเช้ามาไม่ว่าจะเป็น moajula เดนทิสเต้เช้ามาปากเหม็นเหมือนเดิมครับ คือบางคนอาจจะใช้แล้ว เอ้ย ปากไม่เหม็นอ่ะ ใช้แล้วมันหอมสดชื่นนะเว้ย มันไม่เหม็น ใครบอกปากเหม็นไม่เชื่อ กูใช้แล้วมันเหม็นน่ะ <laughs> ผมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะ คือต้องคอยฉีดปากหาอะไรอม คือ ผมเคยมีปัญหาเรื่องต่อมทอนซิลไง แล้วก็ ดูนะว่าที่คอเนี่ยมีทอนซิลซีสไหม มันก็ไม่มีถูกไหม หาพยายามจะทำอะไรทุกอย่างเพื่อให้กลิ่นปากหายเนี่ย มันก็หายไม่หายสักที อมก็แล้ว แปรงก็แล้ว กลั้วคอก็แล้ว ก็เหมือนเดิม คือกลิ่นมันไม่ได้มาจากฟันอะ กลิ่นมันมาจากลำคอท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเดนทิสเต้หรือ moajula เนี่ย ค่าเท่ากันเลย ค่าเท่ากันเลย สิ่งที่มันแตกต่างคืออะไร สิ่งที่มันแตกต่างคือเดนทิสเต้ถ้าใช้แล้วเนี่ย มันก็รู้สึกสะอาดสดชื่นใช่ไหม มันไม่แปลก ไม่ไม่รู้สึกแปลกปลอมอะ แล้วก็จะกินอะไรก็รู้สึกไม่ขัด จะดื่มน้ำก็ไม่ขัด แต่ใช้ moajula เนี่ย มันเป็นสมุนไพร มันเป็นสมุนไพร แค่แปรงก็กระอักกระอ่วน <laughs> มันรู้สึกถึงความเป็นสมุนไพร รู้สึกถึงความเฝื่อนๆปากอะนะ เออ มันเฝื่อนปากตอนใช้แปรงอะ แต่พอแปรงเสร็จบ้วนปากเสร็จมันรู้สึกสดชื่นนะท่านผู้ชม แต่ความเฝื่อนเนี่ยมันยังอยู่ แล้วก็ความเหม็นเนี่ยมันหายไปแน่นอนล่ะ ตอนหลังแปรงความเหม็นมันหายหายไปแน่นอน แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งไม่ต้องนอนหรอก ผ่านไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย เราก็รู้สึกว่ากลิ่นปากมันเริ่มกลับมาแล้ว มันมาจากลำคอนะ เพราะฉะนั้นมันกลับมาใหม่ ข้อดีของ moajula ที่ต่างจากเดนทิสเต้คืออะไร เวลาผมใช้ moajula ผมมักจะใช้ตอนเย็น ใช้เสร็จผมรู้สึกไม่อยากกินอะไรเลย ด้วยความเฝื่อนของมัน ด้วยรสชาติของมันทำให้ผมแบบน้ำฉันก็ไม่อยากกินอ่ะ เออ แต่ว่าแต่ขนมเลย ขนมหาเหวอะไร ฉันก็ไม่อยากกิน น้ำฉันก็ไม่อยากกิน เพราะรสชาติมันแบบสมุนไพรอ่ะ มันเฝื่อนอ่ะ แต่ไอเดนทิสเต้เหรอโอ้โหแปรงฟันเสร็จเจอขนมก็พยายามไปกินแล้วก็ต้องมาแปรงต่อ นะเพราะนั้นใครแบบอยากหักห้ามใจตอนกลางคืนอ่ะ แล้วอยากปากหอมสดชื่นนะลองหมอจุฬาได้ แต่ถามว่าเช้ามาเหม็นไหมสำหรับผมมันเหม็นบางคนอาจจะไม่เหม็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องแบบกลิ่นจากลำคอเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่คนที่มีแบบผมเนี่ยมี <laughs> เพราะฉะนั้นลองดูได้ครับถ้าใครอยากจะมาใช้อีกอย่างนึงที่ต่างนะราคา ร้อยกว่าบาท ไม่ถึงร้อย เออนั่นแหละคือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับส่วนตัวเนี่ยเวลาที่ผมใช้กำจัดเรื่องกลิ่นเนี่ยผมจะใช้สเปรย์ dentiste ระหว่างวันนะพอรู้สึกมีกลิ่นปากเนี่ยผมก็จะเอาสเปรย์ dentiste เนี่ยมาฉีดปากแล้วแล้วกลิ่นมันก็จะหายไปอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงแหละ มันดีกว่าตัวฉีดปากของพวกฟูคาริลตรงที่ว่าพอฉีดแล้วเนี่ยมันสดชื่นกว่าฟูคาริลหรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยมันจะเฟื่อนๆอันนี้มันไม่เฟื่อนนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็วันนี้สั้นๆรายการสั้นๆมารีวิวให้สั้นๆอย่างนี้ครับใครอยากใช้ไปลองใช้ดูได้ครับก็หอมสดชื่น ไม่ต่างกันนะในแง่ของกลิ่นปากต่างที่อันเนี้ยสดชื่นไม่เฟื่อนกินอาหารต่อไม่แปลกใจอยากกิน อันเนี้ยเฟื่อนสดชื่นจริงแต่เฟื่อน ใช้แล้วไม่อยากกินอะไรต่อน้ำก็ไม่อยากกินนะใครลองดูอะถ้าอยากลดน้ำหนักลองหาหมอจุฬาก็ได้อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่ช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ก็ได้ครับ เอาล่ะวันนี้ผมนพพร channel นพพรลองไปเลยก็ขอลาไปก่อนครับวันนี้คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะคือก็ใช้มาแล้วอ่ะก็เลยมารีวิวให้ดูจะมานั่งแปรงฟันให้ดูมันก็น่าเกลียดนะก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังครับคนที่มีกลิ่นปากนะ แนะนำทิปของคนที่มีกลิ่นปากไปก่อน แปรงฟัน กลั้วคอด้วยตัวอะไรนะ น้ำยาบ้วนปากของ dentiste นะกลั้วคอนะอ่าแล้วบ้วนทิ้งและปากท่านจะหอมสดชื่นได้นานครับ ใช้ของยี่ห้ออื่นก็ได้นะแต่ผมชอบของ dentiste มากกว่ามันไม่ค่อยแสบแล้วกลั้วแล้วรู้สึกสดชื่นกว่าเมื่อเทียบกับอย่างอื่นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้พกตัวสเปรย์ของ dentiste ไว้เวลารู้สึกมีกลิ่นปากก็ใช้พ่นท่านก็จะมีปากหอมสดชื่นแล้วครับนะกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกนะสำหรับเราแล้วก็สำหรับคนรอบข้างเราด้วยดังนั้นเราต้องหาวิธีป้องกัน เรามันแก้ไม่ได้ครับเรื่องพวกนี้มันแก้ยากนะเพราะนั้นเราต้องรู้ตัวเองว่ากลิ่นปากเราเป็นยังไงและหาวิธีแก้ครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยถ้าใครไม่ชอบก็มาเขียนคอมเมนต์ว่าผมได้หรืออยากจะแนะนำอะไรก็แนะนำผมได้ครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายนะ เฟื่อนน่ะเออใครชินก็ชินใครไม่ชินก็แปรงแล้วกินอะไรไม่ได้อยากลดน้ำหนักแนะนำครับไปลอง นะแต่ถ้าใครอยากหอมสดชื่นสบายๆอันนี้แหละ <laughs> ไม่ต้องอย่างอื่นแล้วแพงแพงแต่ก็สบายปาก ถูก ลำบากปาก <laughs> นะใช้ครั้งแรกจะร้องไห้ <laughs> โอเคแต่ถามว่าถูกใจไหมก็ก็ถูกใจถูกใจอยู่